สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้า สิบเก้ารถมือสองที่คุณวางใจได้เวลา Toyota SIENTA สุดยอดรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะฮะดีไซน์ล้ำๆจาก Toyota นะพระเอกของเราขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบเจ็ด Toyota SIENTA หนึ่งจุดห้า V ตัวท็อป คันนี้นะฮะ Toyota SIENTA เข้ามาอีกแล้วนะใครที่มองหารุ่นนี้อยู่รอคอยรุ่นนี้อยู่วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสุดยอดรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะฮะจากประเทศอินโดนีเซียนะมีดีไซน์อันล้ำสมัยที่สำคัญใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Dual วี วี ที ไอ บล็อกเดียวกับ Vios เพราะฉะนั้นเรื่องความประหยัดนี่หายห่วงแน่นอนนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะสีขาวสวยงามเลยนะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวนะแต่เป็นรถยึดจากไฟแนนซ์ Toyota Leasing นะฮะรถยึดจากลูกค้าคนแรกที่ผ่อนไม่ไหวคันนี้นะครับตัวท็อปสุดนะออกห้างป้ายแดงนะ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะวันนี้นะอายุรถนะครับเกือบเกือบสี่ปีเข้าปีที่สี่แล้วนะกันเลขไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงเดี๋ยวไปรีวิวพร้อมๆกันเลยคันนี้นะครับมาด้วยสีขาวสดใสสวยงามแต่เป็นสีขาวธรรมดานะไม่ใช่สีขาวมุกนะฮะตัวรถนะมีเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะเช่นฝากระโปรงกันชนหน้าหลังเรารับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาที่สำคัญยางเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวานสี่เส้นเลยนะฮะเริ่มจากด้านหน้าก่อนด้านหน้านะฮะตัวท็อปตัวนี้เราจะได้ไฟโอ้โหโปรเจคเตอร์ลูกแก้วแบบ dual ด้วยนะฮะได้ไฟ dual projector พร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daylight นะฮะแล้วก็ไฟสปอตไลท์ด้านล่างแบบออโต้ด้วยนะฮะเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับกระจังหน้าแบบสวยๆนะตัดด้วยคิ้วโครเมียมตัวรถมีเก็บสีบ้างเท่าที่จำได้มีฝากระโปรงนะแต่ไม่ได้ชนหนักนะแค่รอยขีดข่วนแล้วก็รอยสะเก็ดหินนะครับแต่ดูแล้วก็เรียบร้อยดีสีอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรทำอยู่แค่สามชิ้นถ้าจำไม่ผิดนะกระจกมองข้างนะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยแล้วก็มีฟิล์มให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะภาษีนะครับหมดกรกฎากลางปีนะสองห้าหกสี่นะครับก็ใช้ได้ถึงกลางปีค่อยต่อมาดูล้อแม็กกับยางกันเลยดีกว่านะโอ้เพราะเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เมื่อวานนี้เองนะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะฮะล้อแม็กเป็นลายเดิมจากโรงงานนะฮะหน้าเงาร่องสีเทาเข้มแม็กห้ารูนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะทั้งดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังที่สำคัญผมเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้ท่านผู้ชมใหม่ๆจาก Maxxis เลยนะฮะยางให้มาที่เบอร์หนึ่งเก้าห้าห้าห้า อาร์ สิบหก สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบ นะฮะยางชุดนี้ก็ใหม่แกะกล่องยางป้ายแดงสี่เส้นยังสวยยังนิ่มคมคมกริบกริบนะใช้ได้อีกสามปีสบายสบายอ่ะเดี๋ยวให้ดูซอกด้านในกันก่อนนะว่าสภาพเดิมๆนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะฮะเอามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะฮะคันนี้ก็มาด้วยดีไซน์ล้ำๆนะฮะกับเสาประตูแบบพลาสติกสีดำดูแล้วก็ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะฮะหลังคาสวยงามยังไม่เคยทำสีนะหลังคานี่บางๆเดิมๆนะผิวพรรณค่อนข้างเดิมนะฮะเก็บสีนิดเดียวนะฮะคันนี้นะมีกันขโมยให้นะฮะของเดิมๆจาก Toyota นะครับกระจกเดิมของ Toyota ฟิล์มรอบคันมีให้ประตูนะครับเดิมๆเลยกระจกเดิมของ Toyota นะครับพร้อมฟิล์มรอบคันซอกในเดิมหมดนะครับยังไม่เคยพ่นไม่เคยถอดแต้มเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบโอเคเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คกันหน่อยสิเม็ดอาร์คก็สวยงามนะฮะนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับตรงนี้จะดึงยากนิดหนึ่งอ่ะมาดูเม็ดอาร์คตรงนี้กันต่อเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะมาดูสติกเกอร์กันต่อเลยสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสติกเกอร์มอกยังไม่เคยมีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นสติกเกอร์นะฮะตัวนี้ก็เดิมๆยังไม่เคยมีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าตัวนี้จะบอกเดือนที่ผลิตกับปีที่ผลิตด้วยนะฮะผลิตก็พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ดแท้ๆนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะ Toyota Motor Manufacturing Indonesia นี่ผลิตและประกอบที่ประเทศอินโดนีเซียเดี๋ยวใครอยากจะจดเลขตัวถังจดไว้เลยนะฮะบรรทัดนี้ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 สาม ห้า สี่ ศูนย์ สอง รหัสเครื่องยนต์ตัวนี้รหัสเดียวกับ Vios นะ สอง เอ็น อาร์ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะฮะเสาข้างนะสติกเกอร์เดิมๆยังไม่เคยแกะนะไม่มีร่องรอยของการพ่นการงัดแงะอะไรเดิมๆหมดอ่ะมาดูเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะอ่ะสติกเกอร์นี่ก็เดิมๆนะ เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะครับนะนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ นี่เม็ดอาร์คสวยงามต้องหน้าตาแบบนี้นะตึ๊ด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 อ่ะด้านบนบ้างนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดึงทีละจุดจะได้ง่ายต่อการเก็บนะซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้ นะเม็ดอาร์คสุดท้ายฝั่งนี้บ้างเม็ดอาร์คสวยงามนี่เม็ดอาร์คสวยงามต้องหน้าตาแบบนี้เม็ดอาร์คสวยงามรุ่นนี้เม็ดอาร์คดูง่ายนะเพราะว่าประตูมันเปิดสไลด์แบบนี้เราก็เราก็เห็นซอกหมดเลยนะฮะเนี่ยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับต้องหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคประตูก็เดิมหมดนะฮะนี่สติกเกอร์เดิมๆยังไม่เคยแกะอะไรน็อตเดิมแต้มเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบตะเข็บซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะโอเคก็ถือว่าสภาพใช้ได้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม นะฮะประตูก็เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ ได้เบาะหนังแท้ด้วยได้ตัวท็อปนะฮะอ่ะล้อหลังกันบ้างล้อหลังก็ดิสเบรกนะรุ่นนี้เราได้ดิสเบรกเดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้างนะว่าก็สวยงามไม่มีร่องรอยของ สนงสนิมชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรไม่มีนะด้านหลังนะฮะเสาอากาศแบบน่ารักน่ารักนะฮะมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของ Toyota ให้เรียบร้อยนะด้านหลังก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยมีไฟทับทิมท้ายด้านล่างสามจุดตัวนี้ตัวท็อปนะตัว V ออกห้าง แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวดูฝาท้ายกันบ้างฝากระโปรงท้ายเปิดมาแล้วนะก็ ห้องเก็บสัมภาระใหญ่โตมโหฬารมากๆนะฮะนั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยนะตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะฮะในกรณีที่นั่งกันเจ็ดคนนี่ยังสามารถวางของทับกันตุ้ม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 ขึ้นมาได้นะแต่ถ้าใครจะนั่งห้าคนนี่โอ้ยิ่งยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่รุ่นนี้สามารถสอดเบาะเข้าไปด้านล่างก็ได้นะมีไฟส่องสว่างด้านหลังมาให้ด้วยนะดูตะเข็บกันต่อเลยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับของเดิมจากโรงงานนะฮะอ่าน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะฝาท้ายนี่น่าจะยังไม่ได้ทำสีนะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตรงนี้เดิมหมดนะไม่เคยพ่นนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับไฟยังสวยงามนะฮะมาดูพื้นล่างกันบ้างพื้นล่างก็มีแม่แรงนะมีแม่แรงมีอุปกรณ์ผ่อนล้อมีให้ครบนะเดี๋ยวขออนุญาตพับให้ดูสักเล็กน้อยนะพับนี่สามารถพับท่าแรกก่อนนะท่าแรกแบบนี้ห้องเก็บสัมภาระนะค่อนข้างใหญ่โตนะมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยเพดานสวยงามมีแอร์หลังให้ด้วยนะจ๊ะโอเคมาดูประตูตรงนี้เลยประตูตรงนี้ก็ดูค่อนข้างง่ายนะน็อตเดิมฝั่งขวาก็ต้องมี แปด อาร์ นะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายก็ต้องมี แปด แอล นะฝั่งซ้ายต้องมี แปด แอล นะฮะก็ประตูเดิม L กับ left นะ R กับ right โอเคซอกในประตูเดิมหมดนะจ๊ะช่องเก็บล้อไหลนะฮะสวยงามอ่านี่เลือนให้ดูเต็มที่เลยฮะสติกเกอร์เดิมๆนะฮะจากโรงงานนะครับนี่ยังไม่เคยมีร่องรอยของการพ่นนะฮะแนวซิลิโคนเดิมๆตรงแนวเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบผิวพรรณแห้งๆเดิมๆล้ออะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบไม่เคยติดแก๊สนะเครื่องยนต์เดิมๆเลยประตูเดิมของ Toyota หมดนะฮะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับซอกในเดิมหมดนะฮะหน้าตาจะเหมือนฝั่งซ้ายทุกเม็ดเลยนะเม็ดอาร์คอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบประตูซอกในเดิมหมดนะอ่ะมาต่อที่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงาม อ่ะด้านซ้ายไปด้านบนเม็ดอาร์คสวยงามนี่เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนว เม็ดอาร์คสวยงามนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับอึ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 บเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะนี่สติกเกอร์เดิมๆยังไม่เคยแกะนะประตูคนขับบ้างนะฮะสติกเกอร์เดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามไล่ลงมาเลยสติกเกอร์บอกลมยางยังไม่เคยพ่นไม่เคยแกะไม่เคยแก้เม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะอ่ะด้านบนกันบ้างด้านบนอ่ะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับเม็ดอาร์คสวยงามตึ๊ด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 ตลอดทั้งแนวเลยนะอ่ะ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับนี่นี่เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะซอกในเดิมหมดนะครับไม่เคยพ่นนะกระจก ของ Toyota เดิมๆนะฮะต้องมีโลโก้ Toyota นะครับนะมีกันขโมยให้เรียบร้อยแล้วมือจับนะมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry ให้ที่ฝั่งคนขับด้วยพร้อมกับกันขโมยมีให้เรียบร้อยอ่ะในๆเราเปิดแล้วเรามาดูลูกเล่นเรื่องเบาะดีกว่าคันนี้ได้เบาะหนังแท้นะฮะสีดำตัดกับสีน้ำตาลและได้สีส้มโอ้สวยงามมากมีเพดานให้ด้วยพร้อมกับแอร์หลังนะครับนี่มีมีจอเพดานมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะแอร์เพดานก็สามารถปรับความแรงได้ให้มาถึงสี่ช่องเลยนะครับโอ้สบายมากเลยมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ให้น่ารักน่ารักด้วยนะฮะหนึ่งรูตรงนี้นะมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX สภาพเบาะก็ยังสวยนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวลองพับเบาะดูเลยนะฮะ step ที่หนึ่งนะฮะแถวสามจะเข้าก็ต้องพับท่านี้ก่อนแล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะถ้าจะพับแบบลงไปเลยอาจจะต้องถอดเบาะนิดนึงเอ้ยถอดหัวหมอนนิดนึงนะแล้วก็เด้งลงมาอย่างนี้นะอ่าโอเคนะพอเราพับตรงนี้เสร็จนะฮะด้านหลังเนี่ยจะสามารถ พับแล้วสอดเข้ามาด้านใต้ได้แบบนี้ปึ๊บนี่นะฮะ แบบนี้นี่นะฮะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับถ้าใครไม่ได้นั่งถึงเจ็ดที่นั่งสามารถใช้ลูกเล่นท่านี้ได้นะฮะ นะพอใช้ลูกเล่นท่านี้เสร็จปั๊บสามารถเอาเบาะแถวกลางกลับมาทับได้อย่างนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังดูแล้วเป็นลูกเล่นที่แบบเออเด็ดขาดเนี่ยดูแล้วแบบไอเดียดีมากเลยนะใครที่ออกแบบเบาะชุดนี้เนี่ยโอ้คารวะคนออกแบบจริงๆนะนี่ตามผมมาดูเลยนี่ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณแปดใบสบายๆนะครับโดยที่ยังสามารถนั่งได้ห้าคนนะแต่ถ้าใครจะนั่งเจ็ดก็อาจจะต้องเก็บของแค่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยว่าจะสวยขนาดไหนไปพามาดูกันเลยนะครับว่า Sienta ตัวนี้สภาพจะเด็ดขนาดไหนกับปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุด ห้า วี ตัวท็อปออกห้าง แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรนะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวแต่เป็นรถยึดจากไฟแนนซ์ Toyota Leasing เพราะฉะนั้นมีแวตนะคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Vios นะฮะเครื่อง Dual วี วี ที ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะสามารถรองรับ อี ยี่สิบ ได้นะ อี แปดสิบห้า ยังไม่ได้นะได้แค่ อี ยี่สิบ นะหนึ่งร้อยแปด แรงม้าพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Super ซี วี ที นะให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลที่สำคัญประหยัดน้ำมันโดยเฉลี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวอ่ะคันนี้นะฮะห้องเครื่องมาด้วยหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากน็อตเดิมๆเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมน็อตยังไม่เคยถอดซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะรูกลมนะรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบฝากระโปรงก็แห้งๆผิวพรรณแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนตรงๆนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบนะสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บตะเข็บตรงแนวน็อตเดิมยังไม่เคยถอดมีตัวอักษร N คมๆด้วยนะฮะ N ทั้งคู่นะ ตรงนี้ตำแหน่งนี้ตัว N นะ รุ่นนี้รูกลมคมกริบโอแผ่นกันร้อนใหม่มากๆนะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะฮะฝาโปรงเดิมๆหมดนะครับมาดูเบ้าโช้คกันบ้างฝั่งนี้ต้องมีตัวอักษร สอง แอล นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมซอกในรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คฝั่งซ้ายต้องมีตัวอักษร สอง แอล คมๆแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะฮะ สอง แอล นะแก้มซ้ายนี่ สอง แอล ฝั่งซ้ายกำกับลงท้ายด้วย L หมดนะฮะรูคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะรูกลมโมแชสซีรุ่นนี้ดูง่ายมากเพราะห้องเครื่องนี่โล่งมากเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะมองทะลุไปถึงด้านล่างได้เลยนะสวยงามสภาพห้องเครื่องยังสวยอยู่นะฮะอ่าเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมสติกเกอร์เดิมๆเลยนะรูกลมคานเดิมหมดนะไม่เคยถอดไม่เคยพ่นสติกเกอร์อยู่ครบน็อตเดิมนะฮะแต้มเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคานหน้าเดิมๆตะเข็บตรงแนวนะไม่คดไม่เบี้ยวรูกลมๆนะฮะรูคมๆรูคมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับรูคมเม็ดอาร์คสวยงามแชสซีเดิมฝั่งขวานี่จะลงท้ายด้วย R หมดนะ เอฟ อาร์ F นี่น่าจะเป็น front นะให้ผมเดา front front right แต้มเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะฮะแต้มเดิมจากโรงงานอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยงามนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้าง สอง อาร์ เห็นไหมฝั่งขวานี่ต้องลงท้ายด้วยตัว R นะ สอง อาร์ นะครับแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับนี่ก็ สอง อาร์ นะฮะ สอง อาร์ นี่รูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับนี่ก็ สอง อาร์ อีกแล้วนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับนะโอ้สภาพสุดยอดเลยฝาวงเดิมอย่าลืมนะต้องมีตัวอักษร Toyota ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับมาดูกันเลยนะฮะว่าภายในห้องโดยสารจะสวยขนาดไหนคันนี้เป็นตัวท็อปนะอย่างที่บอกนะได้เบาะหนังแท้สีดำตัดกับสีน้ำตาลได้สีส้มนะกุญแจเป็น Immobilizer สอง ดอกมีให้ครบนะเป็นปุ่มสตาร์ทขออนุญาตสตาร์ทและเปิดแอร์ด้วยความรวดเร็วแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะฮะมีแอร์หน้าแอร์เพดานเรียบร้อยเลขไมล์ปัจจุบันครับ หกหมื่น กิโลเมตรพอดีพวงมาลัยหนังแท้นะฮะสีดำตัดกันได้สีส้มนะครับระบบความปลอดภัยให้ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะฮะพวงมาลัย multifunction นะฮะสามารถปรับเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้เปลี่ยนเพลงได้นะฮะแล้วก็สามารถปรับดูข้อมูลตรงนี้ได้ไม่มี Cruise Control นะอันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ Cruise Control นะเอาไว้ปรับดูอัตราสิ้นเปลืองดูเลขไมล์ดูอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดประตูไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะนี่เราสามารถที่จะสั่งงานเปิดปิดประตูได้จากทั้งคนขับก็ได้จากรีโมทก็ได้จากภายในรถหรือภายนอกรถได้หมดเลยนะด้านข้างนี่ก็มี ลำโพงเสียงแหลมหรือลำโพง tweeter มาให้ด้วยนะฮะที่คู่หน้านี้นะครับกระจกไฟฟ้าคนขับนี่เป็นแบบออโต้นะฮะที่เหลือสามบานเป็นไฟฟ้าธรรมดานะกระจกข้างพับไฟฟ้าได้ปรับข้างไฟฟ้าได้ central lock ใช้งานได้ตามปกตินะระบบเกียร์เป็น Super ซี วี ที นะฮะเกียร์สายพานอันนุ่มนวลนะฮะรวมถึงมีระบบเกียร์แบบ Sportronic สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับรีโมทยังอยู่ครบนะของเดิมจาก Toyota มีให้ครบเลยนะรีโมทจอเพดานรีโมทจอด้านหน้ามีให้ครบใช้งานได้นะครับโอเคตรงนี้มีช่องเก็บของเท่ๆด้วยนะฮะเออเจ๋งดีนะใครอยากจะวางของสูงๆก็เอาตัวนี้ออกนะใครอยากจะวางของแบบทั่วๆไปก็ใส่เข้าไประบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะปรับความแรงได้ปรับทิศทางได้นะฮะปรับอุณหภูมิได้ ตามปกติมีไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วยนะแอร์เป็นดิจิตอลนะครับมีแอร์เพดานด้วยช่องแอร์ด้านหน้าก็ให้มาสี่ช่องนะแอร์เย็นสบายนะฮะสภาพพร้อมใช้งานมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังตรงนี้ด้วยมีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยนะหน้าจอ ดี วี ดี ของแท้จาก Toyota นะฮะเฉพาะรุ่นท็อปนะระบบสัมผัสพร้อมเมนูภาษาไทยนะฮะเล่น ดี วี ดี ได้ระบบเสียง Dolby Digital Surround และ Bluetooth พร้อมกับช่องเชื่อมต่อ Mini HDMi นะและก็ USB นะฮะต่อ Bluetooth ต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะฮะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังก็ให้มาแบบสามมุมมองเลยนะฮะมุมมองซ้ายมุมมองขวามุมมองซ้ายขวาและมุมมองธรรมดานะครับโอ้เยี่ยมเลยนะตัวนี้เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมละกันนะการตกแต่งด้านหน้าก็มาด้วยคอนโซลพลาสติกสีดำล้วนๆตัดกับเอ่อคิ้วสีเทาก็ดูแล้วค่อนข้างสวยงามนะฮะตรงนี้ก็เป็นลายสีเงินเงินนะดูแล้วเท่มากๆเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะผมชอบเก๊ของเขามากเลยนะเก๊ของเขานี่มีสองชั้นนะฮะค่อนข้างจะใส่ของได้เยอะพอสมควรนะทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างแล้วก็ที่วางแก้วน้ำผมชอบมากเลยนะฮะเห็นแล้วนึกถึงโรงหนังเมเจอร์ยังไงก็ไม่รู้ช่องเก็บแก้วน้ำแบบนี้นะนึกถึงเวลาไปดูหนังนะโอ้สบายๆโอ้คันนี้โชคดีมากเลยครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะเป็นรถยึดจากไฟแนนซ์นะฮะแต่เราได้คู่มือมาครบครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะฮะย้ายมาจากประจวบนะฮะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ย้ายเข้ารับป้ายเป็นกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะจดกรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด โมเดลผลิต สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนก็ สองพันสิบเจ็ด ภาษีต่อให้แล้วหมดกลางปีเลยนะ สองห้าหกสี่ นะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งร้อยแปด แรงม้าสีขาวเดิมจากโรงงานเลขเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดแปด ห้าแปดแปด เลขตัวถังรุ่นนี้จะขึ้นต้นด้วย เอ็ม เอช เอฟ แซด นะลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 สาม ห้ สี่ศูนย์สอง นะครับย้ายมาจากประจวบอ่าผมจำไม่ผิดผมจำไม่ผิดผมจำได้ว่าป้ายเดิมประจวบโอนกรรมสิทธิ์จาก Toyota Leasing จำกัดรถยึดนะเป็นรถบ้านมือแรกนี่แหละแต่เป็นรถยึดลูกค้าผ่อนไม่ไหวพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วคู่มือมีให้ครบนะครับคู่มือ Toyota Sienta มีให้ครบนะเดี๋ยวไปศึกษาวิธีการใช้งานกันเพิ่มเติมได้นะครับท่านเจ้าของใหม่มาดูตรงนี้กันบ้างมีคู่มือใช้งานจอเพดานนะครับคู่มือใช้งานถุงลมนิรภัยนะแต่ไม่ค่อยอยากให้ใช้คู่มือรับประกันคุณภาพหน้าจอคู่มือหน้าจอ ดี วี ดี อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมีครบเลยนะโอ้สุดยอดเลยนะฮะแม้ว่าจะเป็นรถยึดแต่เราได้มาครบก็โอเคนะ สุดยอดเพราะว่ารถยึดบางคันนี่ไม่มีให้นะบอกก่อนจอเพดานมีให้นะจอ ดี วี ดี นะครับด้านหลังก็โอเครีวิวกันไปแล้วเดี๋ยวไปลองขับกันเลยออกตัวไปแล้วนะฮะก็เรื่องอัตราเร่งนี่ไม่ค่อยห่วงนะถือว่าใช้งานได้นะฮะโอเคระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายช่วงล่างดีไม่มีดังนะครับได้ยางใหม่สี่เส้นด้วยนะฮะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยขับง่ายๆนะทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งวัยรุ่นและผู้สูงอายุนะครับใช้งานง่ายๆนะค่อนข้างยืดหยุ่นใช้ในเมืองก็ได้ใช้ทางไกลก็ดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยแปด แรงม้าก็เหลือๆดีกว่าขับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะโอเคเดี๋ยวทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยนะครับว่าจะวงเลี้ยวจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับตัวท็อปตัวนี้ สองพันสิบเจ็ด Toyota Sienta สีขาวด้วยยางใหม่สี่เส้นก็คุ้มแล้วพี่น้องโอเค วงเลี้ยวแคบใช้ได้คล้ายๆ Vios นะฮะคล้ายๆ Vios สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้โดยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวระบบเลี้ยวเงียบอ่าค่อนข้างเงียบนะฮะช่วงล่างดี นะไม่มีดัง นะโอเคเอาประมาณนี้ละกันนะเร่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าอัตราเร่งค่อนข้างดีระบบเบรกดีเยี่ยมทดสอบระบบเบรกกันสักเล็กน้อย อ่าระบบเบรกดีเยี่ยมนะครับโอเค เดินหน้าถอยหลังใช้งานได้หมดนะไม่มีเสียงดังนะครับช่วงล่างดีไม่มีกึกกักกุกแก๊กอะไรไม่มีนะเช็คให้หมดแล้วเอาไปใช้ได้ยาวๆกันเลยแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวเอารถเข้าสู่ Toyota เช็คระยะให้อีกทีหนึ่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกทีหนึ่งของแถมเดี๋ยวช่วงท้ายไปติดตามกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปเอาเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่เป็นสาวก Sienta นะฮะมองหา Toyota Sienta แนะนำคันนี้เลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวแต่เป็นรถยึดจากไฟแนนซ์นะอาจจะต้องเน้นจัดไฟแนนซ์สักเล็กน้อยแต่เป็นว่าเราจะได้สีขาวเดิมๆจากโรงงานนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด ได้ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า วี ไม่แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดที่สำคัญผมเพิ่งเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเมื่อวานนี้เลยนะราคารถใหม่ป้ายแดงนะ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทวันนี้นะฮะอายุรถสี่ปีกับเลขไมล์ หกหมื่น กิโลเมตรเราขายหน้าร้าน Walk In นะฮะเราขายอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะและดูคลิปนี้นะฮะแต่ขอยอดจัดสัก สี่แสน บาทขึ้นไปแล้วกันนะผมลดให้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถ้าเครดิตดีนะ ถ้าเป็นลูกค้าเครดิตดีมีประวัตินะฮะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นค่าประกันภัยและค่าจัดค่าโอนนะผ่อนอยู่ตกประมาณ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อย เจ็ดสิบสองงวดนะฮะ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อย แถม warranty เหมือนเดิมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Toyota เช็คระยะให้ท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี แบตเตอรี่ลูกใหม่ถ้ายังไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีนะ เติมลมยางไนโตรเจนเติมให้เรียบร้อยแล้ว ฟรีนะ เดี๋ยวแถมกล้องหน้าความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักกันเข้ามาได้นะ นานๆจะมีรถเซียนต้าน่ารักน่ารัก ได้ตัวท็อปใหม่ หกหมื่น ได้สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด ก็อย่าช้านะฮะ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ Official ของเรานะ ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ร้านของเราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานครนะ คุณสามารถเข้าไปค้นหาแผนที่ได้ใน Google Map เพียงพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราเปิดบริการทุกวันนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะผมจะพาไปรีวิวรถสวยๆรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ